Good afternoon, teacher. I'm fine, thank you. And you? <laughs> ที่ร้องมาเมื่อกี้นะฮะ มันเป็นการท่อง เอาความรู้จริงๆมีแค่นี้แหละ Hello, thank you, go home. <laughs> โอเค สนุกกันไหมฮะ โอ้โห ยกจับตลอด ไม่ได้ไม่ได้ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะ <laughs> คุณก็วันนี้มีความสุขมากนะครับผมที่ ได้มาร้องเพลงนะฮะในวันนี้ก็ได้เจอหน้าทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับใครที่เดินทางกลับต่างจังหวัดวันนี้ก็ขอให้ปลอดภัยนะฮะเดินทางปลอดภัย นะครับผมก็ วันนี้ต้องขอขอบคุณทางสคบแฟร์มั่นใจไทยแลนด์อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้โอกาสมาร้องเพลงในวันนี้นะฮะ ก็ ถ้ามีโอกาสได้มาสร้างความสนุกอีกครั้งหนึ่งก็ยินดีนะครับผม <laughs> อ่ะ สำหรับเพลงสุดท้าย ส่งท้ายก่อนกลับบ้าน คุณก็รู้ว่าเพลงอะไร ก็ฝากไปด้วยนะครับผมงานนี้นะฮะ เป็นซิงเกิลแรกของไบร์ทนะครับ โฆษณาหน่อย นะชื่อเพลงว่าอย่าพึ่ง say no มันอาจจะฟังดูบอยแบนด์หน่อยแต่ไม่ใช่นะ หน้าตาได้อยู่แต่ว่า โอ้โหท่าจากเกาหลี ฉันรู้ว่าฉันก็เป็นใครกัน ไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่ ก็ไม่ใช่ไรฉันรู้ว่าฉันก็แค่พอใช้อาจยังไม่เร้าใจ ให้เธอนั้นเดินข้างกัน รู้ไหมว่ามันมีอีกตั้งเยอะ ที่เธอไม่เห็นไม่ได้สัมผัส รู้ไหมว่าเวลาให้เธอวัดจากเพียงแค่สายตา ว่ามันดีไม่ดีฉันไว้อ้าวยังไม่ชัดนะยังไม่ชัดนะ เวลาที่เนี้ยมาตัดสินยังไม่ชัดนะยังไม่ชัดนะ No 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 อย่าเพิ่ง say no ใช้เวลาหน่อยอย่าเพิ่งใจร้อนคิดให้ดีดีแม้ไม่ใช่คนที่ perfectly แต่คิดว่าส่วนดีนั้นมีเหลือพอก็อย่าเพิ่ง say no คิดนานก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนคอยดูต่อแม้ว่าส่วนดีหายไปหลายข้อ แต่ฉันท้าให้รอและลองคบกันจะเป็นไง ฉันมีน้ำใจไว้ให้จนล้น จับไปเต็มเชิญเรามาคบกันดูสักหน่อย ว่าเป็นยังไงถึงแม้ไม่ทำคะแนนเต็มร้อยอาจยังไม่น้อยไป ไม่เธอเสียใจแล้วกันอ้าวยังไม่ชัดนะยังไม่ชัดนะ เวลาแค่นี้มันเสียยังไม่ชัดนะยังไม่ชัดนะ No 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 อย่าเพิ่ง say no ใช้เวลาหน่อยอย่าเพิ่งใจร้อนคิดให้ดีดี แม้ไม่ใช่คนที่ perfectly แต่คิดว่าส่วนดีนั้นมีเหลือพอ No no อย่าเพิ่ง say no คิดนานก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนคอยดูต่อแม้ว่าส่วนดีหายไปหลายคน แต่ฉันใจรอและลองคบกัน จะเป็นฉันเรากันอยู่ไปก่อนนะ แค่เพียงได้ยินได้ลองคราวคราวแค่เพียงเท่านั้น มันไม่ลึกซึ้งถึงเรื่องราวความเป็นจริงข้างในหัวใจ เอาสุดท้ายแล้วเร็ว No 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 อย่าเพิ่ง say no ใช้เวลาหน่อยอย่าเพิ่งใจร้อนคิดให้ดีดี แม้ไม่ใช่คนที่ perfectly แต่คิดว่าส่วนดีนั้นมีเหลือพอก็อย่าเพิ่ง say no คิดนานก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนคอยดูต่อแล้วส่วนดีหายไปหลายอย่าง ฉันใจรอและลองคบกันจะเป็นฉัน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้